สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทริป Samakida เล่นกินเที่ยวอีกแล้วนะครับอาทิตย์นี้เรามีเดินทางใกล้บ้านอีกแล้วนะครับไปแคมปิ้งตากฝนดูทะเลหมอกนิดๆดูกระทิงหน่อยๆนะครับแล้วก็ทริปนี้มีสมาชิกเพิ่มมาด้วยนะครับก็คือน้องๆในโรงงานนั่นเองนะครับก็เห็นผมไปออกแคมป์ไป outdoor บ่อยๆก็อยากจะไปบ้างก็เลยชักชวนชักชวนนะครับว่าไปด้วยคนสิขอทริปใกล้ๆนะไม่ไกลมากนะครับทริปนี้ผมก็เลยเลือกจุดนี้นะครับ จุดสกัด ดูกระทิงเขาแผงมานะครับน่าจะใกล้บ้านดีนะครับเดินทางไม่เกินร้อยโลโอเคนะครับพร้อมแล้วเดินทางกันได้เลยนะครับ หลังจากขับรถมาไม่นานนะประมาณครึ่งชั่วโมงเราก็จะถึงทางแยกนะครับที่เป็นตลาดวังน้ำเขียวหรือเรียกอีกอย่างนึงก็คือกมเจ็ดเก้านั่นเองนะครับแล้วก็เลี้ยวไปทางเขาใหญ่ นะครับระยะทางที่จะไปจุดกลางเต็นท์ ลานกางเต็นท์จุดสกัดเขาสูงเขาแผงมาก็ประมาณสิบสี่กิโลเมตรนะครับ ส่วนเส้นทางที่เราเลือกใช้ในการเดินทางไปยังจุดกางเต็นท์จุดชมวิวดูกระทิงนะครับก็จะเป็นเส้นทางออฟโรดนิดๆนะครับเป็นลูกรังตลอดทางนะครับแล้วก็มีคอนกรีตช่วงปลายๆ นะครับเส้นทางก็จะออฟโรดหน่อยๆนะครับพอให้ทีมงานได้เปิดประสบการณ์ใหม่ๆในการขับขี่นะครับแล้วก็ชมวิวธรรมชาติภูเขาเขียวไปด้วยนะครับเส้นทางนี้ก็ถือว่าสวยงามนะครับก็ยังไม่มีบ้านคนเท่าไหร่ นะครับขึ้นภูเขาลงภูเขานิดๆนะครับพอได้ ขับมันๆหน่อยนะครับเราเดินทางเข้าไปจุดนี้ก็ประมาณ สี่ถึงห้า โลนะครับ หลังจากขับรถขี่ชมวิวมาได้ไม่นานนะก็ถึงจุดหน้าด่านลงทะเบียนนะครับสำหรับค่าบริการที่นี่นะครับผู้ใหญ่ก็คิดเป็น สี่สิบ บาท เด็ก ยี่สิบ บาท แล้วก็รถ หกสิบ บาท ในส่วนของผมที่เป็นคาร์แคมป์นะครับคิดเหมาจ่ายที่ สองร้อย บาทนะครับเราก็จ่าย ค่าธรรมเนียมเรียบร้อยแล้วก็ไปหาเลือกจุดทำเลที่จะกางเต็นท์ต่อไปนะครับ
อ่าโอเคครับทุกคนตอนนี้เราถึงจุดกางเต็นท์แล้วนะครับ เราได้จุดโซนคาแคมป์นะครับก็เดี๋ยวน่าจะกางแถวๆนี้นะครับ พื้นที่สวยๆวันนี้เรามาสมาชิกสามคนนะครับ ตอนนี้เวลาบ่ายสามนะฮะ ฟ้ามืดมัวดินมาเลย นี่นะครับสมาชิกเราสามคัน นะครับวันนี้ของเราก็จอดตรงนั้นครับเราเป็นคาแคมป์ ใครดิทำไมมันเท่ยัง
ตาก็จะรออยู่ว่างั้นเฮ้ย
โอ้โห เบสบอยครับเบสบอย
หลังจากสมาชิกเลือกทำเลจุดกางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็ทำการกาง tarp ใหญ่นะครับเพื่อให้สมาชิก ได้หลบฝนหลบแดดบ้างนะครับที่แน่ๆฝนมาแน่นอนครับวันนี้นะครับยังไงมี tarp ไว้ก่อนนะครับก่อนที่จะทำอะไรนะพอได้ให้สมาชิกได้หลบบ้างนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวไปกาง tarp ให้สมาชิกกันได้เลยนะครับ
เอาเอาละครับทุกคน ตอนนี้กำลังกางเต็นท์อยู่ดีๆฝนตกเฉยเลย โอ้โห โอเคครับผมตอนนี้ฝนหยุดแล้วนะฮะ นี่สี่โมงพอดี ทีมงานก็กำลังกางเต็นท์นะครับ ฝั่งนู้นทีมงานหัวหน้าใหม่ ผมก็เรียบร้อยครับเป็นเต็นท์ราคา เดี๋ยวขึ้นแป๊บเดียวนะฮะ เดี๋ยวขึ้นเต็นท์แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วแต่ว่าทีมงานนี้มือใหม่ นี่ทีมงานนี้มือใหม่ครับจะสอนมือใหม่กางเต็นท์นะครับ วันนี้สอย เค ทู มาใหม่นะครับ เสียใหม่ นี่อ่า ต่อเสาก่อนนะ
ดูท่าทางมือใหม่ในการกางเต็นท์ครั้งนี้ก็น่าจะไม่เสร็จนะครับผมก็เลยอาสาเข้าไปช่วยนะครับเต็นท์นี้ก็กางไปสามคนเลยนะครับกางเสร็จนะครับผมก็เลยกลับมากางเต็นท์ของผมเองนะครับเต็นท์ที่ผมเอาไปวันนี้ก็จะเป็นสองชนิดนะครับเต็นท์หลังคากับเต็นท์พื้นนะครับเต็นท์พื้นผมก็เอาเต็นท์ เค ทู ไปนะครับนอนสองคนกับแฟนข้างล่างนะครับที่จริงผมก็ไปเต็นท์ใหญ่อยู่นะครับแต่ว่าขี้เกียจกางนะครับก็เลยกางเต็นท์นี่แหละเล็กๆเก็บง่ายหน่อยนะครับ
นี่ตอนนี้ก็เซ็ตเต็นท์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนเต็นท์ผมก็จะประมาณนี้นะครับนอนห้าคนเนาะก็มีมอเตอร์โฮมตรงนี้ก็เป็นโซนนะครับจอดรถคาร์แคมป์นะครับจอดได้ประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้าหกคันนะครับตรงนี้ส่วนแม่บ้านก็ทำกับข้าวอยู่ ทีมงานก็ กำลังทำกับข้าวนะครับแม่บ้านย่างหมูนี่ อันนี้ก็กับแก้วนะฮะ อันนี้ก็เป็นทีมงาน มือใหม่นะครับ สำหรับวันนี้หิวจัดครับ อาหารเช้าหรือเปล่าเนี่ย นี่แม่เล็กขวัญก็รู้ก็รู้มาด้วย กินอะไรลูก มั่วเลยเหรอใส่ทุกอย่างเหรอ
ก็ในรีวิวมันมีเลย
นี่ครับ นี่กระเพาะหมูอร่อย
มันนายเองไม่กินเหรอ
ไม่กิน
มันมันมันจะ
ก็ถ่ายรูปอยู่นี่ไง
อืม
ถ่ายรวยๆนะ
เมื่อเมื่อเมื่อกี้อ้าปากด้วย
ไม่ใช่เนี่ย นั่นแหละถ่ายตอนอ้าปาก
เนี่ย
เนี่ยตอนนี้ก็เริ่มกินแล้วนะฮะห้าโมงกว่าแล้วก่อนจะค่ำมืด คนเลี้ยงลูกก็เลี้ยงไปครับผม
เหมือนกันทั้งหมด
เอาไปให้น้อง กินไม่เยอะสามคำ กินไม่เยอะสามคำ
ทำไมอ่ะ กลัวจ่อยเหรอ
มันจะไม่สนุกตรงที่กูเถียงกันนี่แหละ อย่าพูดมากอยู่เฉย เพื่อเราไปถ่ายรูปตรงนั้นกันไหม
โอเคครับทุกคนตอนนี้เรากินข้าวเย็นอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้ หกโมงครึ่งนะครับเราก็จะพาไปชมบรรยากาศ จุดชมวิวนะครับที่ ข้างบนนะฮะ ตอนนี้คนน้อยแล้วเมื่อกี้คนเยอะ คนน้อยแล้ววันนี้คนมากางเต็นท์ก็เยอะพอสมควรนะครับ เดี๋ยวก็จะพาไปเก็บฟุตเทจเล็กๆน้อยๆให้ ทุกคนได้ชมนะครับ โอ้ร้านนี้ยังโล่งๆอยู่นะครับ สวัสดีตอนเช้าครับทุกคนโอ้โหเมื่อคืนหนาวมากอากาศดีมากเลยครับผมไม่รู้กี่องศาเดี๋ยวดูก่อน น่าจะสิบเก้าองศาครับทุกคน ตอนนี้ก็ขอกินกาแฟก่อนนะฮะเจ็บคอไอทั้งคืนเลยเมื่อคืน ตอนนี้ก็จะพาเด็กๆไปชมวิวอยู่ข้างบนนะครับตรงจุดชมวิว วัวกระทิงนะฮะไหนตรงไหนเขาคือเขาดูตรงไหนลูก
นู่นนู่นนู่น
พาไปดูหน่อยเด้อ
ไป เก็บ
นี่ นี่นะครับ ตรงที่ต้องมาส่องดูวัวกระทิงนะครับเดี๋ยวพาไปส่องกล้องนะทุกคน ตอนนี้เด็กโคงตื่นแต่เช้าเลย วัวกระทิงครับ ไหนวัวกระทิงออกมายังลูก
อ้าวกล้องหายไปไหนแล้ว
ยี่ โอ้เจ้าหน้าที่น่าจะเก็บกล้องไปนะฮะ ทุกคน วัวกระทิงมายัง นู้นไกลๆนะฮะทุกคน เขียนไกลๆนู้น เขียวๆข้างล่างก็จะมีรีสอร์ทอันนั้นน่าจะเป็นของอะไรชอบอากาศหรือเปล่าตรงนั้นเห็นเขารีวิวอยู่ ลานกางเต็นท์ชอบอากาศนะครับ ค่ากางเต็นท์สองร้อยห้าสิบบาท น่าจะแพงเอาเรื่องอยู่ โอเคบรรยากาศ รอบๆก็จะประมาณนี้
ไปซ้อน ไปดูนะพ่อไปเอ้าเป็นไรไม่รู้อะพ่อ
ดักเปียกเร็ว
แซกแมนคุง เอามามา หนูแอบถ่าย
โอเคครับทุกคนตอนนี้เจ็ดโมงแล้วแม่บ้านก็กำลังทำกับข้าวนะฮะทุกคน นี่มีอะไรบ้าง ไส้กรอก
ไอ้เอิร์ธถนนใหม่เลย
มีอะไรกินบ้าง
ถนนใหม่
นี่ครัวไผ่แก้วครับครัวไผ่แก้วทำอะไรครับ
กำลังจะต้มสุกี้ค่ะ
สุกี้ครับอืมสุกี้สดน้ำร้อนๆแก้แห้งนะฮะ อันนี้ครัวอุไรทำอะไรครับข้าวต้มนะฮะข้าวต้มครัวแม่อุไรนะครับ อันนี้ทีมงานแม่ลูกอ่อนนะฮะ เช้านี้เราก็จะกินข้าวเช้ากันนะครับ
ก่อนน้ำแดง
เสร็จแล้วก็ถอนนิดหน่อย
นี่เด็ดใช่
กลับบ้านก็กลับไปนอนนะฮะ ตามคอนเซปต์เรา
ถ่ายรูปถ่ายรูปให้ทีมงานไม่คะแนนเบิ่งกัน
แดงเปล่า
เดี๋ยวซีเอลเขาก็
เฮ้ยไอ้หยุดพูดมาก หยุด
เดี๋ยวจะอยากมานำเหรอ
โอ้ยมันบ่มากันดอกบ่
มันเค็มๆแปลกๆแม่
คนน่ะเราเว้าแล้วเว้าบ่มาพามาจัก
อ่ะโอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็เก็บของอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วสามโมงกว่า นะครับก็เดี๋ยวเตรียมมูฟเลยนะครับสำหรับทริปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ สนุกสนานกันไป
อาตา เอาใส่ท้ายรถไป
โอเคครับเราก็จะเดินทางกลับแล้วนะครับทุกคนทริปนี้ประมาณนี้ครับส่วนหยุดเสาร์อาทิตย์พาครอบครัวมาเที่ยวครับผม
แต่ไอ้ภูมิน่ะ
โอเค
พูดมาก อืมอ่ะเบี้ยว
เฮ้ยน้าไม่ได้โทรศัพท์มาเหรอ
เออพ่อโทรศัพท์อยู่ไหน สองสามสี่ห้าหก สามสี่ห้า
อย่าเสียงดังอย่าดีเสียงหน่อยดีเสียงหน่อย
โทรศัพท์อยู่ไหนพ่อ
อยู่หน้ารถไง
แบตหมดแล้วโม
ไม่ก็
ไปแล้วครับ จุดชมวิววัวกระทิง มาดินอย่างเดียวโอเคอย่างเดียว